หลายคนบอกว่าคุณอนุวัฒน์ช่วยอธิบายไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์โอไมครอนให้ฟังหน่อย ทำไมทั่วโลกถึงตื่นตะลึงกันนัก ฟังโอไมครอนดีๆฮะง่ายๆสั้นๆ1นาทีแล้วคุณจะจำมันไปตลอดฮะ เพราะมันอาจจะเป็นไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ที่อันตรายที่สุด ก่อนหน้านี้เรามีเดลต้าถูกไหมฮะเดลต้าเนี่ยขนาดเดลต้าเข้ามานะฮะเราว่าอันตรายแล้ว คนไทยติดง่ายตายเร็วกว่าจะแก้ปัญหาสถานการณ์ให้กลับมาเริ่มที่จะฟื้นตัวได้ ก็ใช้เวลานานฮะระบบสาธารณสุขของเราก็ย่ำแย่ไปเหมือนกัน แต่โอไมครอนมันร้ายกว่านั้นฮะ คือก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกันไปนะฮะ เราไปเจอโอไมครอนเนี่ยที่แอฟริกาใต้ บอตสวานาฮะประมาณพฤศจิกายนปี 2564 ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า B.1.1.529 และตอนนี้ทางองค์กรอนามัยโลกเนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็น โอไมครอนเรียกง่ายหน่อยจำง่ายหน่อย และมันจะอันตรายมากที่สุดนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มระบาดไปในหลายประเทศแล้วถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าใกล้ที่สุดคือฮ่องกงฮะฮ่องกงเจอไป2คน คนก็เลยกังวลว่าโอ้โห อย่าให้เข้าไทยนะถ้าเข้าไทยได้นี่คือจบนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าเดลต้าขนาดมาไทยเนี่ยแล้วก็ติดไปทั่วโลกเนี่ยติดง่ายตายเร็วแต่โอไมครอนมันร้ายกว่านั้นฮะ เดลต้าที่ระบาดในประเทศไทยตอนนี้นะฮะมันมีการกลายพันธุ์แค่ไม่กี่จุดแต่โอไมครอนกลายพันธุ์ถึง30จุดด้วยกัน เดลต้า กุญแจสำคัญที่มันเจาะเข้าเซลล์ได้ก็คือหนามโปรตีนถูกไหมฮะ ขนาดมันมีไม่กี่จุดมันยังเจาะเข้าเซลล์ง่ายขนาดนั้น แต่โอไมครอนเนี่ยมันมี30จุดฮะ คิดดูประสิทธิภาพในการเจาะเข้าไปทำลายเซลล์ร่างกายเรามันจะมากขนาดไหน พอมันสามารถแพร่กระจายได้เร็วและมันเจาะเข้าไปสู่ในเซลล์ร่างกายของเราได้เร็วนะฮะนั่นหมายความว่ามันแพร่เชื้อง่ายติดเชื้อง่ายมันสามารถหลบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ และที่สำคัญ วัคซีนก็เอามันไม่อยู่ฮะ บางคนที่ติดเนี่ยฉีดไฟเซอร์แล้ว2เข็มฮะก็ยังเอามันไม่อยู่ นี่แหละฮะเลยกลายเป็นที่มาที่ทำให้หลายประเทศค่อนข้างวิตกกังวลว่าถ้าไม่สามารถที่จะควบคุมโอไมครอนให้อยู่ในวงจำกัดได้ อันตรายฮะ เดลต้าเราคุมแล้วคุมอีกคุมแล้วคุมอีกมันยังเล็ดลอดมาตามแนวชายแดนเลย แล้วตอนนี้คือไทยยังไม่ติดก็จริง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลหลายประเทศก็กังวลฮะ เพราะตัวนี้น่าจะอันตรายเป็นตัวที่5ของโควิด -19 แล้วถามว่าเราทำยังไง อย่าใช้คำว่าทำใจครับ คือต้องใช้คำว่าเราก็ต้องป้องกันฮะสวมหน้ากากเจลล้างมือบ่อยๆ Social Distancing อย่าประมาทฮะจำไว้โอไมครอนมันร้ายครับ